สวัสดีค่ะ นี่เราก็กำลังจะนอนแล้วเนาะ ตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มกว่าๆละวันนี้จะนอนเร็ว
4 ทุ่มกว่า
แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมา Mask เมจิกให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา Mask เลยดีกว่า อันนี้หน้าแบบเพิ่งล้างหน้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ใส่ปะ ไม่ค่อยเนาะ เนี่ยเป็นเนื้อ Mousse ซึมเข้าไปเลย อันนั้นก็ด่าด้วยนะคะ
<laughs> ฝั่งนั้นทาเข้าตาจ้ะ
โอ้ดูวิธีการทา ทาดีๆดิ
อย่าให้เข้าตา
อย่าให้ คือมันทาได้อะค่ะ แต่ว่าอย่าให้เข้าไปลูกกระตาดำแล้วกัน ตาก็ทาได้ เห็นปะ
ถ้าเราเป็นสีเสื้อนะคะ
อ๋อ ถ้าเป็นสิวเสี้ยนตรงไหนคะ ไหนชี้ให้ดูหน่อยสิคะ
ตรงจมูกค่ะ
เป็นเพราะอะไรแต่งหน้าเยอะหรือยังไง
ไม่ได้แต่งหน้าเยอะค่ะ
อ๋อ แต่ว่าเป็นสิวเสี้ยนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสิวเสี้ยนตัวนี้ก็จะช่วยดูดพวกสิวเสี้ยนออก เดี๋ยวกัน คุณนกมีปัญหาเรื่องอะไรมั่งคะ
เรื่องสิวเซียนอย่างเดียวค่ะ
ไหนลองบอก อ๋อ เรื่องสิวเสี้ยนอย่างเดียว แล้วหน้าหมองนี่คุณนกโอเคกับผิวหน้าตอนนี้ไหม คือคิดว่าหน้ามันหมองไหมคะ
โอเค
ก็หมองนิดๆแต่ฉันว่าหน้าคุณหมองนิดๆปะ
ไม่ค่ะมอง น่าจะใช่นะคะ
อ๋อ ถ้าน่าจะใช่ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิฉันทาให้ ก็ทาตรงนี้เป็นวงกลม
<laughs>
ต้องทาอย่างนี้ ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพผิวหน้านะคะ
นี่หน้าเหรอคะ
ช่วยให้หน้าคุณนกเนี่ย จากที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองใช่ไหมหน้าไม่ใสเหรอ
ค่ะ
ก็คือจะช่วยให้ผิวหน้าเนี่ย
ตรงจมูกดิคุณท้ายดิฉันด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวทาเดี๋ยวทำให้นะคะ
เสียนเต็มเลย
เอาสิวเสี้ยนเต็มเลยค่ะ ดิฉันแนะนำให้เอาไอ้นี่ไหมไข่ไก่ผสมกันแล้วก็แปะทา นี่นะคะ อันนี้นี่ตัวเล็กของเราทาได้นะคะ เมื่อกี้คุณทาตรงนี้แล้วต้องทาหนาๆหน่อย ครั้งแรกก็ทาหนาๆก่อนนอน ทาหนาๆก่อนนอน แล้วก็เม้มปากค่ะ มีปัญหารูขุมขนกว้างไหมคะเนี่ย
เปล่าค่ะ
ไม่มีปัญหารูขุมขนกว้างนะ แต่หน้าหมองนิดนึง พรุ่งนี้ตื่นมาคุณนกก็จะหน้าใสแล้วนะคะ เพราะว่าคุณนกใช้
ค่ะ
Magicwonderland
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคไหมคะคุณนก
โอเคไหมคะ
โนค่ะดิฉันจะปิดแล้วนะคะ
หลังจากที่ฉัน
ชิปเสร็จแล้ว
เก่งจังเลย ให้คะแนนเดี๋ยวสักพักนึงเห็นไหมตอนแรกมันก็จะเต็มหน้าอยู่อีกแป๊บหนึ่งมันก็จะซึมเข้าไปในหน้า แล้วเราก็นอนได้เลยตามปกตินะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ก็พอตื่นมาคุณนกก็จะได้รับรู้ผลของพรุ่งนี้นะคะ ว่าหน้าใสแค่ไหนพรุ่งนี้อย่าลืมรีวิวให้พวกเราดูด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะวันนี้คุณนกมีอะไรจะบอกเพื่อนๆชาว Socialcam หรือเปล่าคะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ หวยเหยเลขเลิกไม่มีจะบอกกันเลยเหรอคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้น้องนกไปพักผ่อนนะคะ เพราะว่านี่ก็ดึกมากแล้วเมจิกตัวน้อยของเราต้องเข้านอนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะ ว่าหน้าน้องนกจะใสแค่ไหนค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ